งงเลยแค่นี้เหรอ
Finally we got it. ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หน้า Universal แล้วนะคะน้องสาว
ใช่ค่ะ ถ้าเราไม่มาตรงนี้นะคะ ก็ถือว่าเหมือนมาไม่ถึง
มาไม่ถึงสิงคโปร์เลย
เพราะฉะนั้น
โดยเฉพาะเกาะเซนโตซานี้ด้วย
ถูกต้อง
ซึ่งเพิ่งรู้ด้วยว่าอยู่บนเกาะเซนโตซาด้วย
ใช
นะซึ่งบ่รรยากาศก็คล้ายกับ
นะคะ
Universal ทั่วโลกนั่นแหละ ก็คือมีลูกโลก Universal อยู่ตรงนี้นะ ซึ่งเป็น signature เนาะ
ก็คือถ้าไม่เห็นชื่อก็นึกว่าเอ๊ะตอนนี้อยู่โอซาก้าหรือเปล่า
ใช่ถูกต้องนะฮะซึ่งสมาชิกเราตอนนี้ยังเหลืออยู่แค่ จิรวรรณนะฮะธรรมชาดาพี่ภูมินะฮะแล้วก็อิสระพรนะคะ ด้านนี้ตอนนี้นะฮะ เราก็อยู่ที่
Universal Studio นะคะ
มาถึง Universal Studio กันเรียบร้อยนะฮะก็เป็นครั้งแรกของอิสราพรที่ Universal แต่เป็นครั้งที่ 2 ของน้องใบเองนะฮะอันนี้ก็เป็นสิงคโปร์ครั้งแรกนะฮะดูบรรยากาศโดยรอบ ตื่นเต้นมาก so excited because we're gonna start to play. วันนี้เรามีเวลาอยู่ไม่นาน แต่ว่าก็จะพยายามรีวิวนะคะเซตแรกนี่นะคะ เราโชคดีมากที่มี photographer มาด้วยก็คือพี่ภูมิ <laughs> อ่ะเข้าเลยเข้าเลย นะฮะเดี๋ยวช่วงเย็นเนี่ยจริงๆแล้วตรงนี้มันจะมีในส่วนของ รถนะฮะเขาเรียกว่าเป็นพาเหรดอ่ะเชิญจิรวรรณค่ะUniversal ครั้งนี้เนี่ยเป็นไงบ้าง มันก็น่าจะเหมือนที่ทุกที่เนาะ
เขาเพิ่งเดินเข้ามาเองค่ะ
แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย เราก็ตื่นเต้นกันมาก อันดับแรกต้องไปหาอะไรกินก่อนเริ่มหิวแล้ว ฮะ
หิวแล้วเหรอ เมื่อกี้ไม่ได้ข่าวว่าเพิ่งกินบากุเตมา
<laughs> ยังไม่ได้กินกาแฟเลยอ่ะอยากกินกาแฟบ้าง
ฉันกินกันมาแล้วมีซาบากุ
นะ ผ่านมาแล้ว1 ชั่วโมงนะคะไม่ถึงไหนเลยค่ะ เพราะว่า วนเวียนอยู่วันถ่ายรูปนะคะ จริงจริงๆที่ Universal เนี่ยเรามีอะไรบ้างที่น่าสนใจ อย่างเช่นแบบ เมื่อกี้เราก็เจอมาดากัสการ์เนาะ เดี๋ยวเข้าไปอีกเราจะเจออะไรอีกคะ
ไม่เคยมาที่นี่
<laughs> เท่าที่ศึกษาแล้วกันเนาะก็มีน้องมินเนี่ยน จูราสสิกนะคะอะไรอีก
สไปเดอร์มีสไปเดอร์
สไปเดอร์ไม่แน่ใจเดี๋ยวโอซาก้ามี แต่เป็นสไปเดอร์แมนแบบการ์ตูน มี Sci-Fi City New York The Lost World
อียิปต์
ย่า อ๋อมีอยู่
อันนี้เราจะไปที่ไหนต่อ
Transformer Transformer
Transformer ที่เป็น roller coaster เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆ แล้วก็สนใจเล่นอะไรก็เข้าเลย ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะพาอิสลาไปเสียวกันค่ะ ตอนนี้เครื่องเล่นชื่ออะไรจ๊ะ
Transformer
เอาละ เอาละ เออ อ่ะไปเลย ตื่นเต้นไหมฮะ ไปเลย โอเคเอาล่ะนะฮะตอนนี้เข้าแถวไปเรื่อยๆแถวคือ ยาวสุดอิสระก็มีความที่สู้มาก
สู้อยากเล่นค่ะ
อยากจะ
เพราะว่าชอบอะไรแบบนี้ แต่ถ้าเป็นแบบว่ารถไฟเหาะเนี้ยก็อาจจะไม่ไหว เพราะมันหวาดเสียวเกิน
ได้เลยนะฮะ โอเค ก็ถือว่าปังมากเนาะโอเคเดี๋ยวไปดูกัน โอเคนะฮะตอนนี้เราออกมาจาก Transformer กันเรียบร้อยแล้วอิสราพร
สนุกมากเลยค่ะทุกคนคุ้มมาก
คุ้มค่าไหมฮะ จริงๆเล่นไอเดียก็มันมากแล้วนะ
ใช่ ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าเออมันจะน่ากลัวแต่มันไม่น่ากลัวเลยมันสนุกมากจริงๆตื่นเต้นเร้าใจ
มันสนุกใช่มันกำลังแบ๊วๆอยู่ เนาะ เหมือนกับแบบถ้าเป็นด้านนี้ก็คือเราอาจจะมีความช็อกได้นะคะเพราะว่าเราไม่ได้เป็นแบบ อะไรที่รู้ดีสักเท่าไหร่นะฮะ นะตอนนี้เรามีท่านอาจารย์มาด้วย <laughs> นะครับสวัสดีครับอาจารย์
หลงมาหลงมาเถอะบอกว่านี้
<laughs> อันนี้จะเป็น vlog ลง YouTube ครับอาจารย์ตามไปมัมมี่ไปมัมมี่
เดี๋ยวไปมัมมี่กันนะคะ
ไปมัมมี่
ดูที่จะหลอนแค่ไหน
ครับ
Tonger กับมัมมี่ใครหลอนกว่ากัน
แน่นอนว่ามัมมี่ ตอนนี้นะครับเราเข้ามาสู่ดินแดนมัมมี่ ป่านะฮะ โอเคครับอาจารย์มาพร้อมแล้วนะฮะ สำหรับมัมมี่
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่มัมมี่นะคะซึ่งเป็น recommend เครื่องเล่นเครื่องที่สอ่งที่เราตามมา
ใช The Revenge of Mummy จริงๆอ่ะเขาไม่ได้
ดูตรง
recommend เขาบอกว่ากินข้าวอิ่มๆอ่ะอย่าเพิ่งเล่นสองเครื่องเมื่อกี้ เราจะมึนหัวแต่เราเล่นไปแล้ว Transformer
<laughs> มันไม่ได้ขนาดนั้นนะแต่อิสระเลิศมากรูปเมื่อสักครู่ตอนนี้เราแย่งถ่ายรูปกันอยู่นะฮะ
ฟังเลยจ้าน้องสาว
นะฮะซึ่งวันนี้เรามีแขกพิเศษท่านอาจารย์มาด้วย สวัสดีอาจารย์ครับ
อ้าวสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าทุกคน
<laughs> สนุกไหมครับ
สนุกมากเลยค่ะ
ยังไม่ได้เล่นเลยเดี๋ยวจะเข้าไปข้างใน
ยังไม่ได้เลยเดี๋ยวไปเล่นมัมมี่ดูนะคะดูซิว่า
แต่อาจารย์รีวิวมา
อาจารย์รีวิวมา อาจารย์เคยเล่นนะคะ ครั้งหนึ่งแล้วก็มันดีมากๆเลยนะคะ
อ๋ออาจารย์เคยเล่นครั้งหนึ่งด้วย
แต่ก็จะน่ากลัวนิดๆอย่างเงี้ยนะ
อ๋อเวียนหัวไหมครับ
คนที่ทานข้าวมาเสร็จใหม่ๆนะไม่ควร
เวียนหัวมากไหมครับอาจารย์
ก็นิดนึงแต่คนที่ทานข้าวใหม่ๆไม่แนะนำนะคะ น่าจะแบบหยุดไปสักชั่วโมงหนึ่งแล้วค่อยไปเล่นอย่างเงี้ย อย่าง Transformer ก็เหมือนกันแต่ถ้าเกิดผ่าน
โอเคเลยครับ
Transformer มาแล้วเนี่ยอันนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
ชิลเลย
อันนี้ก็ชิลเลยอย่างเงี้ยนะ
ได้เลยครับ
แต่อันนี้เนี่ยคนกลัวผีต้องระวังด้วยนะคะนะ
ว้า จริงเหรออาจารย์
ต้องรักษาจิตใจให้ดีนะแข็งแรงเงี้ยเออตายแล้วน้อง
ผมกลัวผีมากเลย
Tonger ทำไงดีเนี่ย กลัวผีทำไงกลัวผีกอดใครคะ มีที่ยึดเหนี่ยวยัง
ยังไม่มีเลยครับสงสัยต้องยืมน้องมาเดียว
เอ้ยถ้าคุณแม่ไม่ให้ยืมทำงานถ้าคุณแม่ไม่ให้ยืมอะไรทำไง
คุณแม่ไม่ให้ยืม
ค่ะคุณแม่ห่วงลูกชาย
อาจจะขออนุญาตด้วยนะครับขออนุญาตด้วย
ได้เลยจ้ะ
โอเคนะ
วันนี้ให้ยืมหนึ่งวัน วันนี้ให้ยืมหนึ่งวันได้ไม่เป็นไรค่ะสำหรับ Tonger ให้ได้ค่ะ
นะฮะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราแป๊บหนึ่ง <laughs> ตอนนี้เรากำลังรอถ่ายภาพอีกสักครู่หนึ่งนะครับ vlog นี้ก็จะยาวนิดนึง แต่ว่าก็ so happy and so fun มาก โอเคนะครับ อาจารย์ชอบเล่นเครื่องเล่นหวาดเสียวไหมครับ
ก็
ชอบไหมครับอาจารย์
ชอบตื่นเต้นดีแต่ว่าตะกี้นี้ไม่ได้เล่น Transformer เพราะว่ามันเพิ่งทานข้าวเสร็จใหม่ๆ
อ๋อ อาจารย์ก็มีความกังวลว่าจะอาจจะเวียนหัวได้ใช่ไหม ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่มัมมี่นะฮะกับท่านอาจารย์แล้วก็เพื่อนๆนะครับท่านอาจารย์ก็ love มัมมี่มาก <laughs> ต้องมาดูนะคะว่าระหว่างมัมมี่กับผมนี่ใครจะน่ากลัวกว่ากัน <laughs> โอเค <laughs> ไปก่อน ตอนนี้นะคะอิสราพรไม่มีชีวิตแล้วนะคะเพราะว่าได้ไปเล่น roller coaster ที่ตัวเองคิดว่ามั่นใจว่าเล่นได้นะฮะ
เข้าไปก็คือวิญญาณหลุดไปเลย
<laughs>
ด้วยความอยู่ริมด้วยนะแม่
ไม่แต่มันหนักมันหนักมากฉันว่าหนักอยู่นะ
สนุกสนุก
ในมีวิวอะไรบ้างก็คือไม่รู้เลยเพราะว่าหลับตา
คือหนักจริงแต่แอบกลัวมันถอยหลังอีกรอบไงใช่ไหมนี้นะคะเรามาดูบลูนะที่ Jurassic Lost World นะคะดูตรงนี้ได้เลย Oh my god เหมือนจริงมากๆบลูนอนแล้วแล้ว
Really excited? That's good. Have her acclimate
Oh my god.
people, because we don't
Are you excited to see Blue?
They're not our
ถ่ายไปให้ลูกดูแล้วนะฮะล่าสุด
Reasons. They of course are very large, very scary dinosaurs. A lot of kids are terrified of them, but
มัมมี่เมื่อสักครู่นี้เป็นไงบ้าง
มัมมี่เหรอ มัมมี่คือดี ข้างในคือแบบกรี๊ดดังมากแต่ว่า
เราได้กินหรือเปล่า กินหรือเปล่า
แอบกรี๊ดเบา
30 นาทีจริงหรือเปล่า
ๆ อะไรนะ
รอ 30 นาทีจริงหรือเปล่า
ไม่จริง
เราคาดว่าเราอยู่ที่นั่นประมาณ 1 ชั่วโมงแล้ว
1ชั่วโมง
น่าจะครึ่งด้วยซ้ำ
คืออยู่นานมากข้างใน
นานจริง ๆ นะฮะ แต่ว่าก็คือก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะฮะ เราได้หลั่งสารอะไรต่างๆ เอนโดรฟินต่างๆนะซึ่งไม่รู้ถูกหรือเปล่าด้วยพูดไปนะ
อะดรีนาลีน
อะดรีนาลีนเออนะซึ่งเหล่านั้นก็คืออะไรเนี่ย Water World อ๋อ เป็นแบบต่างๆนะฮะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกันไปที่ The Castle Let's see.
ตอนนี้นะคะเรากำลังหนีฝนกันค่ะอิสราทำไมไปอยู่ตรงนั้นฮะ
หลบฝนค่ะ
สังเกตตรงนี้นะคะบริเวณโดยรอบคือฝนตกนะ ซึ่ง Universal เนี่ยจะปิดเวลา1 ทุ่มนะฮะเรายังถ่ายรูปอยู่เลยกูงงมาก นะฮะไปเดิน จริงนะฮะวันนี้ถ่ายรูปกับ Transformer แก เดี๋ยวดูซิ
Thank you, my friends. You honor me.
ตอนนี้นะคะเราตัดสินใจที่จะไม่เล่นเครื่องเล่นแล้วค่ะ
แต่จะทำอะไรครับ
มาถ่ายรูปโง่ๆแทนนะฮะ เป็นไง นี่ เป็นไง
ธรรมดาที่ไหน
นะฮะค่าตั๋วทั้งหมดนี้นะฮะอุทิศให้แก่
จ่ายไป 2,000 เล่นอยู่ 2 เครื่อง
อุทิศให้แก่การถ่ายรูปโง่ๆแต่อันนี้เขาไม่ได้เปิดตลอดเวลานะ Transformer ตรงเนี้ยเราสามารถแบบ รอช่วงเย็นๆก่อนที่จะกลับเพราะว่ามันจะปิดประมาณทุ่มหนึ่งเนาะแล้วก็เรากำลังลุ้นอยู่ว่าเมฆต่ำมาก เมฆจะลงอยู่แล้วว่าอิสราพรเนื่องจากเป็นเทพธิดาพยากรณ์ค่ะ คิดยังไงกับเมฆฝนในวันนี้
ก็คือว่า เนื่องจากวันนี้อากาศมันก็ร้อนอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่แปลกที่ตอนเย็นฝนจะตกนะคะใช่
นะฮะเพราะว่าอิสราพรเนี่ยถือได้ว่าเป็นเทพีแห่งเมฆฝน
เพราะว่าเราได้ทำการปักตะไคร้แล้ว
ถูกต้องปักแล้ว
แล้วมันก็เลย
พายุ
เมฆมืดมาเลย
เราถ่ายพร้อมกันเลยปะ
พร้อมกัน ฮะขอบคุณพี่ภูมิด้วยนะ
แล้วมาถ่ายรูปกัน
Everyone ตอนนี้คือฝนตกหนักมากนะฮะเราจึงมีความจำเป็นที่ต้องนั่งอยู่บริเวณนี้ก่อน นะแบบโอ้โหหนักมากนะฮะเพราะว่าสิงคโปร์ขึ้นชื่อเรื่องฝุ่นอยู่แล้วเนาะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เลยไปไหนไม่ได้นะฮะก็ต้องรอกันไปนะนี่ แต่จริงๆคนที่มานั่งรอตรงนี้ก็ส่วนใหญ่รอขบวน พาเหรดเนาะแต่คิดว่าน่าจะมีไม่ได้เพราะว่าฝนตกหนักจริงนะเราก็ไม่รู้จะกลับยังไงเหมือนกันตอนนี้โอเค เดี๋ยวรอ continue กันนะฮะ คือเปียกมากนะฮะแต่ละคนคือตอนนี้ฝนตกหนักจริงๆนะถ้าอาจารย์แต่ละท่านก็คือ นะฮะอาหารจุดรวมพลก็คือที่แท้จริง พี่ภูมิเป็นไงเปียกไหม
เปียก
แฉะ
ฝนตกคือฉ่ำมากเกือบไม่ไหวแล้ว
คือมันมองไม่ออกตอนนี้แต่คือมันฝนตกหนักมากทุกคนแบบใส่ โอเคนะครับสำหรับทริป Universal ในวันนี้นะครับ ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
อาจารย์ดิวงงเลยแค่นี้เหรอ
อาจารย์บอกเรียกฉันมาทำอะไร
อาจารย์ดิวเครียดอยู่
อาจารย์สนุกไหมครับวันนี้ ขอได้สัมภาษณ์ครับอาจารย์
สนุกสนุกมากครับโดยเฉพาะยิ่งเห็นแอดพิกซี่สนุกเนี่ย
สำหรับอ๋อ เขินอาจารย์จังเลยครับอาจารย์ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าตื่นบิณฑบาตพร้อมกันนะคะ โอเคนะฮะใส่สบงแล้วส่งพลัง นะฮะ โอเคขอบคุณมากเอาเชิญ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 พี่แบงค์เลยนะฮะขออนุญาตหลบขออนุญาตหลบนิดหนึ่งยืนขวางทางชาวบ้าน
สาใดค่ะสาใดไม่ทันใด
เดินไปเลย Oh my god ชุดสวยมากจริงๆนะฮะ
ฉันสระแล้วฉันยังไม่ทันใดเลยอ่ะ
เชิญได้เลยนะฮะโอเคเอาแบบหมด
ขอบพระคุณพี่น้านะครับ ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในการพาผมไปทัวร์ <laughs> ต่อไปบ้านไหนครับ บ้านไหน
รีวิวมาสิงคโปร์นะครับ ก็ชอบชอบมากเลยนะครับ ก็ชอบตั้งแต่วันแรกเลย ก็ชอบตั้งแต่โรงแรมแล้วนะครับ ก็ โรงแรมก็ คลาสสิกครับคลาสสิก ครับผมก็สนุกดีนะครับ ก็ขอบคุณท่านอาจารย์นะครับที่ แนะนำแล้วก็ชวนมาสิงคโปร์มาแคมป์อย่างเงี้ยครับ NIE ก็เป็น inspiration อย่างหนึ่งเลยนะครับ ก็ดีดีมาก ที่จะเอามา ใช่
ได้อยู่พี่ได้อยู่
ที่จะเอาไปพัฒนาของเราต่อนะครับอันไหนเราดีเราก็เก็บไว้นะครับ อันไหนที่เราคิดว่าเรามีแล้ว เราก็ปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับผมขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ อันนี้อยากฟังเรื่องอะไรก่อนดีคะ เพราะว่ามีหลายเรื่องมากเลย ที่สนใจเป็นพิเศษนะคะ ก็คงอาจจะเป็น ข้างทางนะคะ เพราะว่าเราก็พยายามมองว่าอุ้ยผู้ชายเดินค่ะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทริปนี้แล้วก็นิสิตทุกท่านนะครับ ตอนนี้พวกเราไม่ใช่นิสิตนะครับพวกเราเป็นบัณฑิตแล้วนะครับ ขออนุญาตเชิญอาจารย์ครับ
ทุกคนผ่านสาขาวิชานะก็ขอขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมส่วนเกี่ยวข้องในการ มาร่วมในทริปนี้นะคะมาร่วมสนุกด้วยกันดีกว่าเนาะแล้วก็ทำเป็นสีสันของทริปนี้อย่างหนึ่งนะคะจริงๆแล้วเป็น3วัน3 ถึง 4วันที่มีคุณภาพจริงๆนะคับแก้วมากเลยนะนะล้นแก้วหมดแล้วใช่ไหมตรงนะบางคนนะคะ ก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์ทุกท่านนะคะที่มาช่วยดูแลนิสิตของเราโดยเฉพาะท่านอาจารย์ดิวอาจารย์พงษ์ลิขิตอาจารย์ธีรพัฒน์ที่ประสานงานในส่วนของ NIE นะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนขอให้รักษาความสัมพันธ์ที่ดีนี้ไว้ แล้วความรู้สึกดีๆความทรงจำที่ดีๆนะคะ เก็บไว้ในใจเราแล้วก็เป็นแรงขับเคลื่อนในการทำงานต่อไปนะคะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีสำหรับคนที่ สำเร็จการศึกษาแล้วนะคะ เป็นว่าที่มหาบัณฑิตแล้ว แล้วก็คนที่ยังไม่สำเร็จก็ขอให้สำเร็จในเร็ววันนี้นะคะ
เย้
ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินชางอีนะคะ แล้วก็กำลังจะเดินทางกลับไทยกันแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ 4 แล้วเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปจัดการเรื่องการเช็คอินแล้วก็กลับกัน ตอนนี้นะคะเราถึงไทยกันเรียบร้อยแล้วนะคะแม่ค่ะรู้สึกยังไงกับทริปครั้งนี้ที่สิงคโปร์คะ
ดีมากค่ะ โดยเฉพาะเก้าอี้แดงอะดีมาก
โอ้นะคะ น่าจะต้องมีเก้าอี้แดงติดตัวไว้ที่
ใช่
ที่บ้าน
น่าจะต้องไปสั่งมาที่บ้านแล้วล่ะ
โอเคได้เลยนะคะ ตอนนี้เรากำลังเตรียมพร้อมพี่ภูมิก็โอเคนะคะวันนี้
โอเคครับ โอเคมาก ทริปนี้คือสนุกมาก
พี่นัทส่งสายตามมาแล้วเป็นไงบ้างฮะ
อะไรครับ
คุณแม่โอเคไหมคะ
โอเค
Feeling comfortable ไหมคะ
เนี่ยทำไมหน้าแดงเนี่ยทำไมหน้าแดง
เนี่ยเขินเจอแอร์หน้าแดงอ่ะ
ร้อนร้อน
แต่ตัวร้อนด้วยนะ
โอเคนะ Thank you. เจแอร์นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศไทยแล้วนะคะ เนื่องจากเราผ่านการเก็บตัว Miss Universe มาที่สิงคโปร์
Miss Universe สลัด
อ๋อได้อะไรกลับมาบ้านบ้างคะ
ได้นางแซบโอป้ากลับมาบ้านโอ้
ตอนนี้เราอยู่อิสราพรนะครับอ่านรีวิวทริปสิงคโปร์ 4 วันในครั้งแรกที่มาสิงคโปร์นี้หน่อย
ค่ะสำหรับทริปนี้นะคะ ก็สนุกมากเลยนะคะแล้วก็ดีใจมากเลยที่ได้มาต่างประเทศครั้งแรกแล้วก็มากับเพื่อนๆด้วยนะคะ
ใช่ก็รีวิวเลยว่าทริปนี้ 5 ดาวให้ไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นคราวหน้าเนี่ยเราก็มาติดตามนะครับว่าถ้าเกิดมีโอกาสได้ไปทริปต่างประเทศอีกเราก็จะมาถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะโอเคสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตปิดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะโอเคขออนุญาต say hello สองคนเนาะบ๊ายบาย